ถ้าให้พูดถึงเรื่องวิ่งไวนี้ ซุปโนนะครับ นะซุปโนนะครับ แต่มันจะมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่วิ่งไวเท่าซุปโนนะครับแล้วก็ damage แรงกว่าซุปโนนั่นก็คือ นี่นะครับอาชีพนี้ไซตามะนะครับที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับ นะไซตามะมันจะคิด damage จากวิ่งไวนะครับเหมือนซุปโนเลยนะครับอันเดียวกันเลยนะสไตล์เดียวกันแต่ แต่มันจะมี skill เหมือนใน ชูล่านะครับต่อย แล้วมี skill ต่อยรัวด้วยนะครับปุ๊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 บ แรงนะครับ ถ้ามีมูลสัตว์ขี่ห้าสิบเหมือนตัวนี้นี่โอ้โหผมบอกเลยว่า ล่าบอสนี่มันมากนะครับตัวนี้ผมขาย ขายเซลล์เลยนะครับถูกๆเลยนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับใครที่สนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับกับอาชีพไซตามะนะครับใครที่มี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับนำมาขายในเพจได้ได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับทักไปในเพจได้เลยนะครับ status ตอนยืนเมืองนะครับดูวิ่งไวผมสองร้อยเจ็ดสิบ เย็ดเค สองร้อยเจ็ดสิบอันนี้มีมูลนะครับอันนี้มีมูลนะ มันเลยเยอะนะครับ การ์ดมูล แบบหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับหายากนะแต่ใน ไอ ดี หายากทำไมนะครับเพราะว่ามันแพงเกือบหมื่น เอ็ม นะครับ เก้าพันสามร้อย เอ็ม นะครับมันจะเพิ่มคุณสมบัติให้เราวิ่งไว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้ทุกอาชีพบนโลกนี้นะครับการ์ดใบนี้ สวยมาก ตัวนี้วิ่งไวเท่าไหร่ วิ่งไวสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ เอ ที เค ยืนเมือง สามหมื่นห้าพัน เลือดอยู่ เจ็ดแสน นะครับเจาะเกาะอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ <coughs> ประมาณนั้นนะครับ status ที่อัพนะครับ จะลง เอ จี ไอ กับสเต็ง นะครับสอง สอง สองอันนี้นะครับที่เหลือก็ลงวิทนะครับอันอื่นไม่ต้องไปลง นะครับ ของสวมใส่ ทั่วไปนะครับ นะ โล่ผมใส่เป็นอันนี้นะครับ ออฟสุดเพน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาลิกดาวนะ การบอส เสื้อใส่เป็นเจาะยี่สิบนะครับ แล้วก็เพนสิบห้าไอออฟสุดนะครับ เสื้อคลุม ไอ เอ็น ซี สี่ นะครับรองเท้า ไอ เอ็น ซี สี่ นะสวยมากนะครับตัวนี้ผมบอกเลย ประดับใกล้เจ็ด ออฟสุดทั้งสองนะ มิลเลอร์บวกสิบห้านะครับ ตัวนี้ได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยยืนเมืองก็เลยสูงนะครับ ยืนถ้าผม buff สูตรยืนเมืองน่าจะน่าจะทะลุ สี่หมื่น เดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวผมลองเปิดนี้ให้ดูแล้วกัน skill นะครับ skill ที่จำเป็นนะครับ นี่นะครับ มันเป็น skill ต่อยนะ เหมือนชูล่าครับ เห็นไหมเหมือนชูล่านะครับ แต่ตัวนี้มันจะกดธาตุได้นะ ชูล่ามันจะไล่ธาตุนะครับ มันจะกดธาตุไม่ได้ ส่วนคลาสสี่จะเป็นต่อยธาตุน้ำนะครับ ชูล่าคลาสสี่ผมผมก็ไม่แน่ใจนะว่าธาตุน้ำน่าจะธาตุน้ำแหละ ต่อยธาตุน้ำแต่อันนี้เพื่อนๆกดธาตุได้นะครับ แรงขึ้นไปอีกคูณหนึ่งอะนะ โคตรโหดนะครับ แล้วมันต่อยทะลุไอจอกเกาะนะครับ แล้วก็ฟรี ไม่สนฟรีไม่สนเกาะนะ เหมือนในซุปโนครับ แต่ซุปโนมันมันมันยังสนฟรีอยู่นะครับ ซุปโนไม่ไม่ทะลุฟรีนะซุปโน ทะลุแค่เกาะนะครับ แต่อันนี้ทะลุทั้งสองนะครับ แล้วก็หมัดธรรมดานี่นะครับ อันนี้เอาไว้แบบไปล่ามินินะ หรือลงดันลงอะไรได้นะครับ skill นี้มันจะต่อยรัวๆนะปุ๊บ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 นะ แล้วก็จะมี skill กดวิ่งไวด้วยนะครับ นี่ เมื่อเรากด move speed เราจะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับ move speed เราอะมันตันอยู่ที่สามร้อยสามสิบนะครับ ถ้าผมกด skill นี้ไปไม่ต้องขี่สัตว์ขี่นะ ผมว่าน่าจะทะลุ เดี๋ยวผมลอง ถ้าผมลงจากสัตว์ขี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ออกปุ๊บ ผมจะเหลือไอ้ร้อยเก้าสิบแปดเฮ้ยเกือบนะ เกือบได้นะครับ แต่ต้องขี่สัตว์ขี่นะ ต้องขี่สัตว์ขี่นะครับ ประมาณนั้น ไม่ มันจะมี skill buff อยู่สอง skill skill แรกเป็น skill นี้นะครับ วิดพื้นนะครับสามครั้งนะครับ เราจะได้วิดกับ strength เพิ่มนะครับ แล้วก็ skill ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ move speed หนึ่งร้อย แล้วก็ ไอ เอ็น ซี อันนั้นจะอยู่อยู่แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะ แต่ไอวิดพื้นนี่จะอยู่นานนะครับ เพื่อนๆดูนะ ยืน เอ ที เค ยืนเมืองผม สามหมื่นห้าพัน ถ้าผมลงจากสัตว์ขี่ปุ๊บ มันจะหายไปเท่าไหร่ หายไปพันหนึ่งเลยนะครับ นะ สัตว์ขี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีผลนะ เอ ที เค อ่ะ หายไปพันหนึ่งเลยนะ โอเค เรามาดัน เอ ที เค กันนะครับ ผมจะ full buff แล้วกัน full buff ก็มีแค่เพนหกจานแล้วก็ strength strength แล้วก็ เอ จี ไอ แค่นี้นะครับ อันอื่นกดไม่มีผลนะ หิน เอ ที เค สี่ร้อย หมดแหละ อันนี้อีกอันหนึ่งปึ๊บ เอ้า มันลดลงไปแล้วทำไมเนี่ย <laughs> มันลดลงไปหรือเปล่าเมื่อกี้ มันทับกันได้ มันทับกันเหรอ อ๋อ อ๋อ มาทับกันเย็ดเข้ เอ้า สมัยก่อนกดด้วยกันได้นะครับ ทับกันแล้วตอนนี้ ปรับใหม่เหรอ โอ้โห เอ ที เค ผมหายไปสามร้อยอ่ะ <laughs> โอ้โห ผมไม่น่าไปกดเลยนะครับ แต่กว่ามากดทับกันได้นะ แล้วจะกดคืนยังไงล่ะทีนี้ ไม่เป็นไร หายไปสามร้อยไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เป็นสาม สามสิบห้า ถ้าขึ้นสัตว์ขี่เป็นเท่าไหร่ สามสิบหก สามสิบหก นะครับ มาดู buff skill วิดพื้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สามรอบ เอ ที เค เพิ่มมาอีก ร้อยห้าสิบ เฮ้ย strength เพิ่มมา ร้อยห้าสิบ เพื่อนๆลองคิดดู strength ร้อยห้าสิบ มันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สี่หมื่นสอง เจ็ดเค strength ร้อยห้าสิบ เพิ่มมา สี่หมื่นสอง เลือดผมเพิ่มมา แปดแสนเจ็ด เลือด โอ้โห ขนาดอันนี้วิดพื้นเฉยๆนะครับเนี่ย โอ้โหดจัด ถ้าผมกด skill เนี่ย ปุ๊บ คือสกี เท่าไหร่ สี่หมื่นสาม นะครับ Move Speed ตันนะครับ สามร้อยสามสิบ เอ ที เค สี่หมื่น นะครับ ยิดขี้ ดูวิ่ง โอ้โห วิ่ง วิ่ง อันนี้คือวิ่งตันเลยนะครับ นะ เย็ดขี้ วิ่งไวนะ damage โหดนะครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ เบื่อแล้วนะครับ ทักไปขายในเพจได้นะครับ รับซื้อตลอดนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้คือการ์ดแบบ การ์ดแบบครบเลยนะครับ รอๆเลยล่าบอสมันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ